บาทได้สิบเอ็ดใบ
นี้ท่านกรุณาให้เกียรติกับ
อ่า
ครับมีสิบใบครับสิบใบ
เวทีอา ในวันนี้ด้วยนะ
ท่านมีสิทธิ์ลุ้นสติ๊กเกอร์ครับผมสติ๊กเกอร์ความมูลค่าหนึ่งหมื่นบา
ครับตอนนี้พร้อมแล้วครับเสียงปรบมือต้อนรับน้องปลาทูไห
รับไหมครับ
ท
ทองคำครับ
รับไหมครับสิบ สิบแถมหนึ่ง ขายได้เก้าชุดแล้ว
ตอนนี้ขายไปได้เก้าชุดแล้วนะครับตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีแล้ว
สามทุ่มครึ่งครับสามทุ่มครึ่ง
อ่าจัดไปครับสามทุ่มครึ่ง
ยี่สิบเอ็ดสามศูนย์ครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
ผ่านไปผ่านมา ครับผม
ท่านที่ลังเลลังเลอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวงานอยากได้โชคอยากได้ของกลับบ้านครับ
ชื่อเด็กหญิงกุศยาภรสุวนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อง
ครับ
นาทีทองอำเภอโนนสักจัดให้ครับสิบเอ็ด
ปลาทูอายุสิบสองปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
สิบ
ซื้อสิบ
หนึ่ง
ซื้อสิบ
บาทแถมหนึ่งใบ
โรงเรียนเขตหนองพิสัย
แถมหนึ่งใบครับ
อ่า
ค่ะ
ซื้อสิบแถม
ใบละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
วันนี้มีสองบทเพลงค่ะ
ซื้อ
ครับ
ชื่อ
สิบแถมหนึ่ง
ผม
บทเพลงว่า
ครับซื้อสิบแถมหนึ่งครับ
อาลัยพระนาทีหลวง แล้วก็บทบทบทงานใน เดชาหลวงชัยศรียนต์
พิธีกรไปเราต้องพิธีกรครับ
ค่ะ
อ่านะครับ
จัดไว้เยอะๆครับจัดไว้เยอะๆ
ลูกนี้ไปเป็นเอาการผมจะเปลี่ยนไหนเอ่ยหมดพลัง
เชิญครับเชิญครับยังเหลือนะครับโปรโมชั่นยังเหลือครับ
ครับผม
นาทีทองนาทีทองซื้อสิบแถมหนึ่งครับ
หนึ่งบาท